สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศที่บ้านตุ่มรีสอร์ท อัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เรากำลังเดินไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลองยามเช้ากันค่ะ ระหว่างที่รออาหารเช้านะคะ เดินชมบรรยากาศ ฟังเสียงนกเพลินดีค่ะ ทั้งสองด้านเป็นที่พักค่ะ แต่เราไม่ได้พักที่นี่ เราพักอีกด้านหนึ่งค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เห็นแม่น้ำแม่กลองอยู่ด้านหน้าแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ริมแม่น้ำแม่กลอง ยามเช้าอากาศดีมากค่ะ ตรงจุดนี้ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ชมทิวทัศน์ริมฝั่งน้ำกันก่อนค่ะ เช้าๆอากาศสดชื่น รับอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่เลยค่ะ มีคนขับเรือผ่านด้วยค่ะ วิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้ ดูแล้วเพลินดีค่ะ ตอนนี้น้ำยังขึ้นไม่เต็มที่ ชายฝั่งจะดูไม่สวย เพราะเห็นดินโคลนค่ะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมากค่ะ มาเก็บภาพอีกด้านค่ะ ด้านนี้มีต้นไม้ ดอกไม้สีสดสวย ดูแล้วมีสีสัน สดชื่นมากค่ะ มีพระขึ้นจากเรือมาบิณฑบาตด้วยค่ะ เมื่อตักบาตรเสร็จ พระท่านก็ให้พรค่ะ จากนั้นท่านก็ลงเรือ มีคนพายเรือให้นะคะ นั่งเรือไปบิณฑบาตที่อื่นต่อไปค่ะ เป็นภาพที่งดงามมากค่ะ รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็นั่งรับประทานอาหารเช้าริมแม่น้ำกันค่ะ แต่ไม่ได้เก็บภาพมาฝากนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จ เราก็ถ่ายภาพสวยๆกันค่ะ ระหว่างนั้นก็มีคนขับเรือพาน้องหมา3ตัวนั่งเรือผ่านค่ะ น่ารักมากๆค่ะ เกือบเก็บภาพไม่ทัน สุดท้ายที่นำภาพมาให้ชม คือห้องน้ำของที่พักที่นี่ค่ะ จะแปลกกว่าที่เคยพักมา คือตรงห้องอาบน้ำ เปิดหลังคาโล่ง กลางคืนได้ชมดาวกับเดือนไปด้วยค่ะ ตอนอาบน้ำก็ลุ้นไปและตื่นเต้นไปด้วยค่ะ กลัวใครโผล่หน้ามาค่ะ ใครชอบของแปลกๆ และบรรยากาศแบบนี้ ก็ไปพักกันได้นะคะ ใครไม่ชอบห้องพักแบบนี้ ก็มีห้องพักอีกหลายแบบหลายราคาให้เลือกค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเน้นบรรยากาศนอกห้องพักที่เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ